ที่นี่ที่เดียวนะครับ พบกับที่นี่เมืองไทย by น้าวิทย์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ฟังแล้วมันก็น่าหดหู่ เออนะครับ เมืองไทยเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ข่าวออกมาแต่ละวันนี้ อ่าเกี่ยวกับชายแดนของเรานะครับ ที่ติดกับเขมรนี่นะครับ หรือกัมพูชานี่มันแล้วก็ ฟังแล้วมาเจ็บใจนะครับ เหลืออดเหลือทนจริงๆนะครับ แต่ละวันนี้ครับ ข่าวที่ออกมา เตรียมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว เตรียมสั่งบุก อย่าให้มีขาที่แปดอย่าให้มีขาที่เจ็ดนะครับ จอชายแดนเตรียมบุก เสริมกำลังเรียบร้อย เสริมอาวุธเรียบร้อยนะครับ เออมันบ้าไปแล้วนะครับ มันคืออะไรนะครับ นี่คือ คำพูดลอยๆเป็นคำพูดที่ออกมาแล้วมันสร้างความ คือแทนที่ประชาชนแล้วก็ทหารหานี่จะได้กำลังใจนะครับ แต่กลับเป็นว่าคำพูดที่ออกมาจากระดับบิ๊กบิ๊กนี่คือเป็นคำพูดที่ลอยๆ เป็นคำพูดที่ไร้นะครับ ไร้ซึ่งความหวังนะ ไร้ซึ่งความหวังมากนะครับ อ่าตอนนี้คือปัญหาชายแดนตอนนี้ของเราครับกับเขมรเนี่ยสุดเดือดมากนะครับ พลทหารเราก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ ขาก็หายไปแล้วนะครับ เป็นคนที่เจ็ด นะครับ ก็เห็นแม่ทัพตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับ ก็ออกมาพูดอยู่นะครับว่าจะไม่ทนอีกแล้วนะครับ จะไม่ให้มีการสูญเสียอีกแล้ว สุดท้ายแล้วเรื่องก็เงียบนะครับ คนที่รับกรรมที่สุดก็คือพลทหารนะครับ ที่รับเคราะห์นะมากที่สุดตอนนี้ก็คือ อ่าคือทหารระดับล่างนะครับพลทหารเนี่ยนะครับที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือหนึ่งเขามีหน้าที่ลาดตระเวน นะเขาต้องลาดตระเวนทั้งกลางวันกลางคืนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน นะครับอ่า นึกอะไรไม่ออกนะไม่ไหลไฟอะไรยังไงก็มีทหารนะครับอ่าซ่อมรถ อ่า รถถังพังนะครับอ่าตัดหญ้าบ้านนายนะครับทหารตัดหญ้าสถานที่ราชการ นะครับก็มีเจ้านายสั่งนะครับ ส่วนนายพลนั้นก็ไม่ได้ไปเดินลาดตระเวนอะไรกับเขานะครับ นายพลก็ได้แต่ นั่งนะครับสั่งการอยู่บนโต๊ะนะครับอยู่อา ออนไลน์นะครับ สั่งทางโทรศัพท์นะครับนั้นคนที่รับกรรมสุดคือ พลทหารนะครับ ก็น่าสงสารนะครับ ก็พลทหารจริงๆเขาอยากให้จบนะครับเขาอยากให้ปิดจบ ทำอะไรก็ทำให้สิ้นให้เสร็จไปเลยแต่เขาจะได้กลับบ้านครับเขาจะได้เข้าเวรอยู่ที่ค่ายไม่ต้องมาอยู่ที่ประจำอยู่ที่ชายแดนนะครับ มันน่าเบื่อนะครับ จะทำอะไรก็ไม่ทำนะครับ จะกลับไปหาลูกหาเมียก็ ไปไม่ได้ ก็เลยเกิดคำถามบอกว่าจะสู้กี่โมง นะครับ จะบุกกี่โมง นะครับ ชาวบ้านเขารอไม่ไหวแล้วนะครับ จะมัวแต่ยื่นเอกสารโน่นนี่นั่นนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับนะจะฟ้องนานาชาติมันเรื่องที่แต่หลายเพจหลายช่องเขาบอกไร้สาระนะครับ มัน คือฟ้องมานานแล้วนะครับทำมาหลายอย่างแล้วมันก็เงียบนะครับมันจะไปฟ้องเวทีนานาชาติก็เลิกเถอะครับมันไม่ได้หรอกนะมันไม่เคยเห็นประเทศไหนที่เขาไปฟ้องแล้วชนะอ่ารบกันแล้วชนะไม่มีนะครับ ก็มันก็เป็นแบบนี้นะครับนะ Thailand Only นะครับที่นี่ประเทศไทยนะครับคนที่สั่งการใหญ่บิ๊กเบิ้มก็คือเขาเป็นนายกนะครับสั่งการลงมานะครับสั่งมาที่อะไรนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับลงรัฐมนตรีก็สั่งมาต่ออีกหนึ่งก็คือสั่งมาที่นายทหาร นะครับนายพลนายพันอะไรต่างๆก็สั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็คือชาวบ้านนะครับที่ติดชายแดนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะไม่ว่าจะเป็นสระแก้วเองตราดเอง ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาจะทำมาหากินเขาก็ไปไม่ได้เขาก็ต้องจะต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนนะครับปิดบ้านปิดช่องหนี นะจะทำอะไรก็รัฐบาลนะครับวอนรัฐบาลก็ทำให้เสร็จ นะจะทำอะไรก็สั่งการไปเลยนะครับนะมันเสียเวลาครับชาวบ้านเขาจะ ไปทำนู่นทำนี่นะครับวันดีคืนดีอยู่ดีๆก็โดนบูมมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่คุ้มค่า นะครับเดี๋ยวก็เสียเลือดเสียเนื้อนะครับคนไทยอีกนะครับก็ดูต่างประเทศครับอย่างอิสราเอลเนี่ย ทำไมเขาทำได้เขาอยู่ประเทศเขายิงข้ามนะครับเขาเอา บั้งไฟแสนเนี่ยยิงข้ามน้ำข้ามทะเลไปตกอิหร่านนู่นนี่นั่นนะครับ นะ ก็เขายังทำได้เลยเขาทำเป็นตัวอย่างอยู่นะเขาก็ไม่เห็นมีอะไรเขา แต่นาชาติก็ไม่เห็นคว่ำบาตรนะครับอิสราเอลสักทีเนาะอันนี้คือพูดแบบไม่มีความรู้นะครับนะพูดตามเนื้อหาที่เราได้ยินมานะก็รัฐบาลตอนนี้ก็หลังจากบิ๊กนายตำรวจนะครับอดีตเนาะก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยบวกกับคุณอัจฉริยะเนี่ย ก็ออกมาแฉเอาออกมาแฉยับเลยนะนะครับเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็ไปพัวพันอะไรครับกับสแกมมงสแกมเมอร์นะครับโอ้โหวุ่นวายตายป่วงนะครับนะรัฐบาลไทยประเทศไทยตอนนี้คือวุ่นวายมาก นะครับพรรคการเมืองก็ล้มเหลวนะครับบริหารประเทศชาติก็ไม่รอด นะครับอีกสี่เดือนสามเดือนที่เหลือนี่ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางใดนะครับก็พัวพันกับสแกมเมอร์ทั้งสสนะครับลงมาที่ตำรวจตำรวจก็วุ่นวายนะครับพัวพันกัน ตั้งแต่ผบตรนะครับจนมาถึง อ่าสิบตำรวจเลยชั้นประทวนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมันจะไปทิศทางไหน ประเทศไทยมันจะทำอย่างไร นะประชาชนจะอยู่กันอย่างไรและจะไปพึ่งใครครับในเมื่อ อ่าทั้งทหารและตำรวจนะครับมันก็พัวพันกันไปหมดเลยนะครับตอนนี้คือคนไทยประชาชนคนไทยนี่อยู่แบบไหน เนาะ ก็ตอนนี้ครับเราก็ได้แต่พึ่งตัวเองแล้วภาวนาให้ให้นะครับว่า ให้รัฐบาลสั่งสักทีเถอะนะครับว่าตอนนี้คือเขมรเนี่ยฮึกเหิมเขมรได้ใจเขมรนี่คือ เขาข้ามนะครับมาฝังนะครับกับดักนะครับหรือกับระเบิดที่ฝั่งไทยนะครับ นะเส้นเขตแดนเนี่ย เป็นเส้นลาดตระเวนที่ทหารไทยลาดตระเวนทุกวันนะครับแต่ก่อนไม่มีนะ ทหารเขมรคือลักลอบเข้ามาวางเส้นที่ไทยคือข้ามแดนมานะครับ ถึงขนาดนี้นะครับ ทางการไทยยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ขนาดว่าเขมรนี่มันข้ามมามาวางระเบิดนี่ ยิงปืนโน่นนี่นั่นมานี่ยังทำอะไรไม่ได้ยังใจเย็นแล้วก็ไม่สั่งการอะไรนะครับรัฐบาลก็ มีผลประโยชน์ลึกลับ อะไรกับเขมรกับฮุนเซนนะครับคือทำอะไรก็เกรงใจเขาไปหมดนะกลัวเขาจะมาเปิดโปงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่อย่างไร นะครับเพราะว่านักการเมืองไทยตอนนี้ผมว่าตอนนี้เป็นของฮุนเซนหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นยุคไหนยุคเก่ายุคใหม่หรือปัจจุบัน นะครับตอนนี้คือวุ่นวายมากนะครับการเมืองไทยคือตอนนี้อายเขมรมากนะครับเขมรคือเขากุมอำนาจเขากุมความได้เปรียบนำเชิงทางการเมืองและก็การทหารนะครับซึ่งไทยเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ไม่มีอะไรดีสำหรับคนไทยเลยนะครับตอนนี้คือน่าสงสารประชาชนคนไทยมาก นะที่ อยู่แบบนี้นะครับอยู่อย่างกลัวเขมรอีกหน่อยผมว่าคงยกประเทศให้กับเขมรนะครับแล้วก็ นักการเมืองต่างๆก็คือต้องไปเป็นของเขมรหมดแล้วให้ฮุนเซนมาบริหารประเทศแทนถ้าแบบนี้นะครับเพราะว่ามันไปวุ่นวายกับสแกมเมอร์ไปวุ่นวายกับบ่อนพนันเว็บพนันโดยตรงครับอันนี้คือข้อมูลก็อ้างอิงมาจากเพจอื่นเหมือนกันนะครับที่เรามาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารหารนะครับที่อยู่ชายแดนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคน นะครับที่อยู่ชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์อุบลราชธานีนะครับสระแก้วนะครับก็ดูแลและครอบครัวของเราของใครของมัน นะครับแล้วก็ภาวนาให้เรื่องนี้จบเร็วๆนะครับนะจบที่รุ่น ปีนี้นะครับจบให้มันเรียบร้อยนะครับคนไทยเราจะได้ทำมาหากินนะครับก็มีกำลังใจให้เสมอนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวแล้วก็มาเล่ามาบ่นให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าถ้ามีข่าวคราวอะไรนะครับที่คับอกคับใจก็จะมาบ่นมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ